หลังจากที่มีปีศาจอสูรโลหะ ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีหัวหน้าหมู่บ้านจิงหยวน ในตอนนี้ในความแข็งแกร่งของเขาที่อยู่เพียงแค่ระดับกษัตริย์เท่านั้น ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นพุ่งเข้าไป เพื่อรับการโจมตีปีศาจอสูรโลหะตนนี้ ที่อยู่ในระดับจักรพรรดิแล้ว ไม่สามารถรับการโจมตีของมันได้แน่นอน ในตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะครับ ได้เพียงแค่ยืนเท่านั้น แต่ในจังหวะนั้นเอง มันก็มีท่านโสผู้พิทักษ์ซึ่งก็เป็นท่านโสผู้พิทักษ์ประจำดวงดาวแห่งนี้ ตัวเขาเองพุ่งเข้ามาป้องกันการโจมตีของปีศาจอสูรตนนี้เอาไว้ ซึ่งท่านโสผู้นี้ก็จะมีนามว่าหลิวถง มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรพรรดิ4ดาวแล้ว ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากพอสมควรนะ ตัวเขาเองก็พยายามที่ใช้พลังของเขา ในการควบคุมปีศาจพวกนี้ เพื่อที่ไล่ให้พวกมันนั้นถอยหนีออกไปจากที่นี่ก่อนนั่นเองนะครับแต่เนื่องด้วยที่หัวหน้าของพวกปีศาจมันมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับจักรพรรดิขั้น7แล้ว ก็เรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งกว่าท่านโซหลิวถงผู้นี้ ถึงแม้ว่าท่านโซหลิวถงจะพยายามเข้าโจมตีต่อสู้กับมันไป แต่ในด้านความแข็งแกร่งของมันที่มากกว่า จึงทำให้ท่านโซหลิวถงอยากที่สามารถต่อสู้และก็รับมือมันได้ การโจมตีของเขา ตัวมันเองสามารถป้องกัน และก็หลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายและก็ยังพุ่งเข้ามาเพื่อทำการโจมตีปิดฉากท่านโซหลิวถงอีกด้วย แต่ในจังหวะนั้นเอง มันก็มีพลังของใครบางคน ได้พุ่งเข้าโจมตีปีศาจโลหะตนนี้ ซึ่งการโจมตีนั้นก็แข็งแกร่งมากๆนะครับผม ปีศาจตนนี้ไม่สามารถป้องกันได้ และก็ยังตึงตัวเอาไว้ได้แล้วอีกด้วย ซึ่งการโจมตีของคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเอง แต่ทว่าปีศาจตนนี้ก็ไม่ยอม ตัวมันรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของชายผู้นี้มากๆ ก็เลยคิดว่าจะทำการโจมตีระเบิดตัวเอง เพื่อทำการฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ไปด้วยกันนะครับ แต่ทว่าก็ไม่สามารถทำได้แล้ว พระเอกได้ทำการโจมตีเข้าไปอีกครั้ง การโจมตีนี้รุนแรงมากๆ เพียงแค่การโจมตีกระบวนท่าเดียวเท่านั้น ก็ทำให้ปีศาจสัตว์อสูรโลหะตนนี้ ก็เรียกกันเลยว่าหมดสติหมดฤทธิ์กันไปเลยก็ว่าได้ หลังจากที่พระเอกนั้นสามารถกำราบสัตว์อสูรโลหะตนนี้ พระเอกก็ได้เข้าไปแนะนำตัวให้ทัพโซลิวทงได้รู้จักนะครับ ตัวเขานั้นก็จะเป็นนักพจน์ที่มาจากต่างดาว มุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อมาหาความแข็งแกร่งของตนเองเท่านั้น โดยท่านโซลิวทงเอง ตัวเขาเองก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไป ถึงแม้พระเอกจะเป็นนักพจน์ที่มาจากต่างดาวก็ตาม แต่ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อเขาที่ช่วยเหลือตัวเขานั้น สามารถจัดการกับสัตว์อสูรโลหะตนนี้ไปได้ และสัตว์อสูรตนนี้ก็ยังมีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับจักรพรรดิอีกด้วย ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นเอาแก่นแท้ทองคำของมันไปช่วยในการฝึกจะทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ส่วนร่างกายของสัตว์อสูรตนนี้ก็ยังสามารถปรับแต่งเป็นชุดเกราะหรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆ นานาได้อีกด้วย แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็ยังมีกลุ่มเหล่าทัพโศกกลุ่มหนึ่งผู้พิทักษ์ดวงดาวที่ช่วยในการจัดการกับพวกปีศาจอสูรโลหะพวกนี้เหมือนกัน ในตอนนี้พวกเขาเองก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็ จะมีนามว่าท่านโสว่นเฟิงตัวเขาเองก็จะเป็นผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวเหมือนกันนะครับผมก็จะคอยไล่ล่าตามล่าพวกปีศาจสัตว์อสูรโลหะพวกนี้ที่มันฆ่าชีวิตผู้คนมากมายในดวงดาวของพวกเขาไปนะครับผมพวกเขาเองก็ได้กล่าวชื่นชมกับพระเอกที่พระเอกนั้นมีความแข็งแกร่งมากๆสามารถจัดการกับปีศาจอสูรโลหะที่อยู่ในระดับจักรพรรดิ7ดาวได้แสดงว่าจะต้องเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆแน่นอนนะครับแต่พวกเขาเองก็ไม่รู้นะว่าพระเอกนั้นมีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับไหนแล้วแต่หลังจากที่พวกเขาทั้งสองได้พูดคุยกล่าวทักทายเสร็จสับกันเรียบร้อยแล้วนะครับทางโสวนเฟิงก็ได้ขอตัวลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันตัวเขาเองก็จะไปตามล่าพวกปีศาจสัตว์อสูรโลหะนั้นต่อนะครับและหลังจากที่ภารกิจในการจัดการกับพวกปีศาจอสูรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วท่านโซหลิวทงก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านกันก่อนนะครับซึ่งผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านที่เห็นพระเอกและก็ท่านโซหลิวทงที่มายังสถานที่นี้พวกเขาเองก็ได้พากันรีบเข้าไปทักทายและก็กล่าวชื่นชมเลยนะครับและก็กล่าวขอบคุณไปตามๆกันในการที่พระเอกและก็ท่านโซหลิวทงทั้งสองคนช่วยในการจัดการกับพวกอสูรโลหะนั่นเองและเมื่อพระเอกมาถึงยังสถานที่นี้แล้วพระเอกก็ได้เรียกแม่นางเซียวยามาพบเลยเลยครับผมเนื่องด้วยที่สัตว์อสูรก่อนหน้านี้เป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิพระเอกได้นำเอาแก่นแท้ทองคำของมันออกมาในการมอบให้แก่เธอไปเพื่อที่ให้เธอนั้นช่วยในการฝึกฝนเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตนเองในอนาคตถ้าเกิดว่าเธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้วก็จะมีสิทธิ์มีโอกาสในการช่วยเหลือจัดการและก็ปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็เลยได้มอบแก่นแท้ทองคำของปีศาจระดับจักรพรรดิขั้น7ให้แก่เธอไปส่วนร่างกายของปีศาจอสูรระดับจักรพรรดิขั้น7นี้ก็จะมอบให้แก่ท่านโซหลิวถงเพราะร่างกายของมันจะสามารถปรับแต่งเป็นชุดเกราะหรือว่าอาวุธได้นั่นเองนะครับเป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดินี้ก็จะทำได้หลายๆอย่างท่านโซหลิวถงก็เลยได้กล่าวขอบคุณกับพระเอกไปนะครับหลังจากนั้นท่านโซหลิวทงก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางมาที่ห้องโถงของท่านโซนะครับก็จะเป็นห้องโถงห้องประชุมของเหล่าท่านโซที่มายังสถานที่แห่งนี้ง่ายๆก็จะเป็นที่พักของเขาได้แหละครับผมในตอนนี้พระเอกที่มาที่นี่ก็เพราะอยากจะถามท่านโซหลิวทงในการที่เขานั้นจะได้รับดาวเพชรประจำตัวมันจะต้องทำอะไรยังไงนะครับซึ่งเหตุผลที่พระเอกอยากได้ดาวเพชรประจำตัวก็เนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นเป็นคนที่มาจากดวงดาวขอบเขตดวงดาวอื่นในการที่จะเข้าสำรวจขอบเขตของดวงดาวแห่งนี้ได้มันก็จะต้องมีดาวเพชรประจำตัวก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับการยอมรับจากเหล่าท่านโสคนอื่นจากขอบเขตดวงดาวแห่งนี้และสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการอยู่ในตอนนี้ก็คือดาวเพชรประจำตัวท่านโซหลิวทงก็สามารถที่จะหามันให้พระเอกได้แต่การที่จะพระเอกนั้นจะได้รับดาวเพชรประจำตัวนี้ก็จะต้องเข้าร่วมบททดสอบก่อนเท่านั้นนะครับซึ่งบททดสอบนี้ก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่ตรวจสอบพลังในร่างกายของพระเอกถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่ใช่ปีศาจที่มาจากต่างโลกมีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับจักรพรรดิขึ้นไป ก็จะสามารถได้รับดาวเพชรประจำตัวไปโดยที่ไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับและหลังจากที่ท่านโซลิวทงได้พูดคุยเกี่ยวกับกฎเรียบร้อยแล้วเขานั้นก็ได้นำเอาบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับก็จะเป็นสมบัติที่ช่วยในการตรวจสอบพลังในร่างกายของพระเอกนั่นเองทำการตรวจสอบพลังในร่างกายของพระเอกไปเพียงแค่ผ่านระยะเวลาไปไม่นานเท่านั้นนะครับสมบัติที่เขานั้นใช้ในการตรวจสอบพระเอกมันก็ได้เปล่งแสงออร่าอันมหาศาลออกมาและก็ยังทำให้ตัวเขานั้นตกใจมากๆอีกด้วยนะครับเพราะเนื่องด้วยที่สมบัตินี้มันจะทำการตรวจสอบได้ถึง3ขั้นขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงแต่ในการตรวจสอบพลังของพระเอกในตอนนี้มันมากไปกว่ายิ่งระดับจักรพรรดิไปแล้วนะครับผมง่ายๆก็คือแบบว่าพระเอกนั้นเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆสมควรแล้วที่รับดาวเพชรประจำตัวแห่งนี้ซึ่งตัวท่านโซลิวทงผู้นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมเพราะมันเป็นครั้งแรกของเขาที่ได้วัดพลังและก็เห็นคนที่แข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้ความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นเหมาะที่จะได้รับเป็นเพชฌฆาตประจำดวงดาวได้เลยนะครับผมศึกเพชฌฆาตประจำดวงดาวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่สูงมากๆได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ที่อยู่ที่พักอาศัยหรือว่าอะไรต่างๆดีแสนดีเลยครับผมถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นอยากที่จะเป็นเพชฌฆาตประจำดวงดาวตัวเขานั้นสามารถแจ้งท่านโสใหญ่ได้เลยนะครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้ยอมรับที่จะเป็นตัวเขาเองก็มาที่นี่เพื่อมาตรวจสอบค้นหาความแข็งแกร่งของตนเองเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นทำสำเร็จภารกิจของเขาก็จะมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันสุดท้ายแล้วท่านโซลิวโทก็เลยต้องเกี่ยวขอบเลยครับยอมฟังคำพูดในสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการแต่ตัวเขานั้นก็มีความดีใจมากๆนะครับเป็นบุญตาของชีวิตที่ได้เห็นบุคคลที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้และหลังจากที่พระเอกได้รับดาวเพชรประจำตัวแล้วเรียบร้อยพระเอกก็ได้ถามกับท่านโซลิวถงไปอีกถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นอยากมุ่งเดินทางไปตรวจสอบดวงดาวปริศนามันก็จะเป็นวิหารปริศนานั่นแหละครับผมตัวเขานั้นจะสามารถเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้อย่างไงกันซึ่งท่านโซลิวถงก็ได้บอกกับพระเอกไปถึงแม้ว่าตัวพระเอกนั้นจะมีดาวเพชรประจำตัวแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปในวิหารปริศนาตนนั้นได้เพราะถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปจริงๆตัวพระเอกนั้นจะต้องมุ่งเดินทางไปที่ดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นดวงดาวของเราผู้แข็งแกร่งเหนือระดับจักรพรรดิขึ้นไปนะครับเขาไปยังดวงดาวแห่งนั้นเพื่อเข้าร่วมบททดสอบกับเหล่าท่านโสสูงสุดก่อนถ้าเกิดว่าผ่านการทดสอบของเหล่าท่านโสกลุ่มนั้นแล้วก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับเข้าไปในที่วิหารลึกลับตามที่พระเอกนั้นต้องการนั่นเองและคนที่จะสามารถพาพระเอกเข้าไปที่ดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ได้ก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็จะเป็นทัศโสวันเฟิงที่พระเอกได้พบเจอก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของท่านโสวันเฟิงก็จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้าไปที่ดาวศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วยเลยครับและเมื่อพระเอกได้รับรู้เกี่ยวกับข้อมูลที่เขานั้นจะสามารถเข้าไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิหารลึกลับได้พระเอกก็พร้อมที่จะไปในทันทีนะครับแต่ก่อนที่พระเอกนั้นจะมุ่งเดินทางไปที่ดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ท่านโซลิวทงก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้แก่พระเอกซึ่งสิ่งนี้มันก็จะเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับผมตำแหน่งของพระเอกในตอนนี้ ก็เรียกได้เลยว่าเป็นผู้พิทักษ์ประจำดวงดาวของพวกเขาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรต่างๆ พวกเขาเองถ้าเกิดไม่สามารถรับมือได้ ก็จะเรียกพระเอกในการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้รับมันไว้เหมือนกัน รับปากว่าจะคอยปกป้องดูแลดวงดาวแห่งนี้ช่วย และก็ยังขอร้องท่านโซลิวทงไปอีกหนึ่งอย่าง ต่อจากนี้ไปก็จะขอให้ท่านโซลิวทงช่วยในการฝึกฝนแม่นางเซียหยาผู้นี้ด้วย เพราะในด้านความแข็งแกร่งพรสวรรค์ของเธอก็มีมากพอสมควร ถ้าเกิดว่าได้รับการฝึกฝนและก็ขัดเกลาจะทำให้ตัวเธอนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้เป็นแน่นะครับ และหลังจากที่ได้กล่าวลากับแม่นางเซียหยาแล้วก็ท่านโซหลิวทงไป พระเอกแล้วก็ท่านโซว่นเฟิงก็ได้รีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ จุดมุ่งหมายของพวกเขาหรือว่าปลายทางในการเดินทางก็จะเป็นดวงดาวศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ แต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้ EP ที่ 21 นะครับผม EP หน้าตอนหน้าเดี๋ยวมาใหม่ในอาทิตย์หน้าเลยละกันนะครับ